One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถรุ่นนี้ค่ะ เป็น cab นะคะ XL Plus นะคะสปอร์ตค่ะ เป็นรุ่นขายดีของเราเลยนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 692,000 บาทค่ะ คันนี้แต่งหล่อมากๆเลยค่ะ ใส่ชุดเหล็ก Outlander นะคะ ใส่ไฟ Mustang ค่ะ ชุดเหล็กเนี่ยก็ใส่รอบคันกันเลยทีเดียวค่ะ ใส่ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วค่ะ ยกหน้า 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ยกด้านหลังค่ะ 1 นิ้วนะคะ แต่งหล่อขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวส้มจี๊ดจะพามาชมทีละจุดเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ค่ะ มาชมกันเลยค่ะ สกู๊ปด้านบนนะคะ ใส่เป็นสกู๊ปทรงเรียบนะคะ วิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีเยี่ยมเลยค่ะ ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าใส่เป็นกระจังทรง Ranger Raptor นะคะทำเป็นสีดำแล้วเพิ่มไฟนะคะ 3 จุดแบบนี้เป็นสีส้มค่ะ เพิ่มความหล่อนะคะ ให้กับเขาด้วยไฟนะคะ เต็มระบบเลยนะคะ ไฟ Mustang 3 ขีดนะคะ ไฟวงแหวนนะคะ ไฟ Blue Eye แล้วก็ไฟวิ่ง Daytime แบบนี้ค่ะ ใส่ตัวครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำปกป้องนะคะ ตัวไฟโคมไฟได้อย่างดีเลย ชุดเหล็กคันนี้นะคะ ใส่เป็นชุดเหล็กของงาน Outlander ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วยนะคะ นี่คืองานของ Outlander ค่ะ ก็จะมีเหลี่ยมมีสันเท่ๆแบบนี้นะคะ ครบเลย ใส่คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบหมุดเงินค่ะ ล้อแม็กใส่ขนาดนะคะ 16 นิ้ว สีดำตัดขอบด้วยโครเมียมค่ะ จับคู่กับยาง Hankook AT 2 นะคะ ซีรีส์ยางคันนี้คือ 265 ค่ะ 75 R16 ค่ะ คันนี้ยกหน้านะคะ 2 นิ้ว ใส่ก้อนรองหัวโช้คเข้าไปนะคะ ปีกนกนะคะ โช้คเดิม จัดทรงให้หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ รถ Cab XL Plus Sport นะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ รุ่น Cab XL Plus Sport เนี่ยเขาจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ แก้มข้าง เครื่องยนต์ 2,200 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ กระจกข้างสีดำค่ะ ราวหลังคาติดเพิ่มนะคะ เบ้ารองมือจับติดเพิ่มนะคะ บันไดข้างมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถนี้หล่อมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถจะเลือกลวดลายเองได้เลยค่ะ บานเหล็กด้านหลังค่ะ ติดเป็นบานเหล็กของ Outlander ค่ะ เป็นบานเหล็กขายาวแบบนี้นะคะ สามารถเลือกทรงได้นะคะ liner ติดให้ครบเรียบร้อยเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็ติดตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ ให้ลูกค้าเลยเป็นคำว่า Ranger แบบนี้ค่ะ กันชนท้ายใส่กันชนท้ายเหล็กนะคะ ของ Outlander ค่ะ พร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ งาน Outlander เขาจะโอบมาข้างตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ปกป้องตัวรถเราได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ด้านท้ายตัวรถติดเบ้ารองมือจับแบบดาบนะคะ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนให้กับคุณลูกค้าค่ะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะคันนี้ ใส่ก้อนรองไป1นิ้วนะคะโช้คเดิมนะคะ ใส่ก้อนรองใต้แหนบนะคะ1นิ้วนะ ตรงนี้สีดำๆนะ ยางอะไหล่อยู่ด้านใต้ของตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวรถกันต่อนะคะว่าทำอะไรกันไปบ้างนะฟังก์ชันออปชันข้างในมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเบาะก็สามารถจะ เดินหน้าถอยหลังได้ปรับพนักเอนได้นะคะให้ดูตัววัสดุเบาะนะคะ นี่ค่ะ ลวดลายของเบาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะคะ มีพวงมาลัยมีปุ่มควบคุมนะคะ ตัวหน้าจอนะคะ รับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัยสั่งงานด้วยเสียงมาครบเลยหน้าจอระบบปฏิบัติการ Sync 3เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto มาครบเลยระบบแอร์มาครบเลยนะคะ เกียร์คันเกียร์ของเกียร์ธรรมดา6 สปีดหน้าตาแบบนี้ถ้าลูกค้าต้องการจะถอยนะคะก็นี่ยกคันเกียร์แบบนี้ขึ้นแล้วดันไปข้างเกียร์หนึ่งจะเป็นการถอยนะคะ ภายในนะคะก็จะดูสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มควบคุมไฟทั้งหมดเลยนะคะไฟหรี่นะคะ แล้วก็ไฟใหญ่นะคะเพิ่มลดความสว่างหน้าจอปรับองศากระจกด้านข้างนะคะเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ จก ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะคะประตู ปลดล็อกเติมน้ำมันได้เลยมือจับสีดำนะคะ แผงข้างนะคะบุหนังเรียบร้อยนะคะกระจกเป็นไฟฟ้าส่วนด้านหลังนะคะเราก็มีติดตั้งตัวเบาะแคปให้นะคะเตรียมปูพรมให้ลูกค้าเนาะเหลือทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะคะก็ส่งมอบลูกค้าแล้วค่ะ แผงข้างนะคะของรถแคปก็จะมีที่เก็บของนะคะวางขวดน้ำตรงนี้ได้นะคะ แคปเป็นแบบแคปเปิดได้ค่ะลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถนะคะแคป XL Plus Sport นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะที่เบอร์ 0922599346 นะคะวันนี้ก็ฝากทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านเลยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้ช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวส้มจะพามาดูรถหล่อๆกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ